สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก ร่วมกับ J-Plan Holiday องค์การส่งเสริมการท่องเที่ยวแห่งประเทศญี่ปุ่น Japan Airlines เสนอ
Holiday Japan.
พาตะลุยญี่ปุ่นโดย บริษัท J-Plan Holiday เที่ยวญี่ปุ่นกับคนรู้จริง สวัสดีอีกครั้งครับคุณผู้ชม ผมเป็กเปรมณัชขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Holiday Japan พามาเที่ยวญี่ปุ่นอีกแล้ววันนี้พามาที่เมืองชายฝั่งทะเลนะครับ เป็นเมืองที่ขึ้นชื่อเรื่องทะเลสวยงามนะครับ แล้วก็บริเวณเมืองเนี่ยก็สวยงามไม่แพ้กันเลยทีเดียวนะฮะ ตอนนี้เป็กอยู่ที่จังหวัดชิงะครับผม แต่ว่าไม่ได้มาคนเดียว วันนี้พาน้องรักมาด้วยสำหรับน้องชายของผม leo โซเซ่ เ leo สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้พามาเที่ยวญี่ปุ่น ถามจริงว่าเคยมาญี่ปุ่นก่อนหรือเปล่า
เคยมาญี่ปุ่นครั้งเดียวครับ แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยไปโตเกียวครับ ไปเมืองเมืองเลย
มาญี่ปุ่นคราวนี้จะได้เจอกับอะไรบ้าง อยากจะสัมผัสอะไรจากทริปนี้บ้าง
อยากจะสัมผัสประวัติศาสตร์ของญี่ปุ่นนะครับ อยากกินอาหารอร่อยอร่อยนะฮะแล้วก็อยากดูวิวสวยๆนี่
โอ้โห สิ่งที่อธิษฐานหรือสิ่งที่ขอมาสิ่งที่นึกคิดจะสมหวังทุกประการวันนี้
ครับผม
อย่างแรกเดี๋ยวพี่จะพาเลโอไปเที่ยวแบบอลังการก่อนเลยละกัน เหมาะสำหรับเลโอมาก
คือที่ไหนฮะ
ปราสาทป่ะเดี๋ยวพาไปปราสาทนะครับ
ผมปราสาทเอ๊ะ
ไม่ใช่ปราสาท ที่ปราสาทฮิโกเนะแห่งนี้ก็มีสัตว์สัญลักษณ์นะฮะหรือว่าแมสคอตเนี่ยเป็นเจ้าแมวเหมียวสวมหมวกประจันบานที่คอยทักทายต้อนรับนะฮะผู้มาเยือนอยู่ โดยเจ้าแมสคอตตัวนี้มีชื่อน่ารักน่ารักว่าฮิโกะเนียงครับ เนียง
เอาละครับตอนนี้นะฮะเรามายืนอยู่นะฮะบนสะพานที่มีชื่อว่าโอโทชิบาชิซึ่งสะพานนี้มีความพิเศษนะฮะในสมัยก่อนเนี่ยถ้าสมมุติว่าข้าศึกนะฮะบุกโจมตีมาจากด้านล่างปุ๊บนะฮะสะพานนี้มันสามารถแบบถล่มลงมาได้เลยทำให้ศัตรูเนี่ยนะเข้าปราสาทลำบากสังเกตไหมฮะว่าทางเข้าเนี่ยข้างบนเราจะเห็นคล้ายๆกับหน้าต่างแล้วก็เป็นซี่ๆนะฮะตรงนั้นเนี่ยเป็นจุดที่นะฮะคนที่อยู่ในปราสาทเนี่ยใช้ส่องนะฮะเวลาข้าศึกบุกปุ๊บเนี่ยจะสามารถโจมตีกลับได้นะฮะโดยใช้ธนูแล้วก็ปืนไฟนั่นเองครับพี่เป็กครับ
ใช่ ใช่ครับและประตูนี้ฮะก็เป็นทางเข้าชื่อว่าประตูโอมตเตมงไปดูกันดีกว่าว่าปราสาทฮิโกเนะเนี่ยจะน่าเกรงขามขนาดไหน
ตามมาครับ
ตามพวกเรามาเลยครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในปราสาทแล้วโอ้โหมันขลังมากๆนะครับซึ่งส่วนใหญ่ในปราสาทเนี่ยก็จะทำมาจากไม้และไม้ทั้งหมดเนี่ยน่าจะเป็นเนื้อไม้จริงๆในสมัยก่อนสมัยโบราณเกือบทั้งหมดเลยนะฮะยกเว้นพอเขาเริ่มบูรณะเนี่ยก็จะมีการซ่อมแซมสิ่งที่สูญเสียไปบางส่วนนะฮะเพื่อให้ใช้สำหรับการท่องเที่ยวได้ นี่คือศูนย์บัญชาการการทหารของปราสาทฮิโกเนะครับผม
ใช่แล้วครับ ซึ่งจุดนี้นะฮะเขาจะใช้ปรึกษาทางการรบกัน
ใช่ครับในสมัยโบราณนะครับแต่ว่าตอนนี้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่อยู่บนจุดสูงสุดของปราสาทนะฮะแม้ว่าจะชันขนาดไหนก็จะปีนหรือว่าจะเดินขึ้นมาให้ถึงจุดสูงสุดเพราะว่าจะเห็นวิว 360 องศาแล้วก็สามารถมองเห็นวิวสวยๆของทะเลสาบบีวะได้ด้วยครับ
โอ้โห พี่เป็กครับ เดี๋ยวก่อน อยู่ไหน <laughs> จะเดินวนไปวนมาทำไม แค่นี้ผมก็งงพอแล้วครับพี่เป็ก พาผมมาที่ไหนฮะเนี่ย
ในบริเวณนี้นะฮะชื่อว่าชิการากินะครับเป็นบริเวณที่มีชื่อเสียงด้านเครื่องปั้นดินเผากว่า
ครับ
1,200 ปีแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย
เห็นหน้าตาเจ้าทานุกิเนี่ยเหมือนกำลังเมาไม่ต้องสงสัยนะครับเพราะตำนานเนี่ยเล่าว่าในอดีตเจ้าทานุกิพวกนี้มักจะแปลงร่างเป็นมนุษย์ครับคุณผู้ชมเพื่อมาแอบดื่มเหล้ายามค่ำคืนก็เลยทำให้หน้าตาของเจ้าทานุกิพวกนี้นะฮะเป็นแบบนี้นั่นเองครับและอีกหนึ่งกิจกรรมยอดฮิตของผู้ที่มาเยือนนั่นก็คือการระบายสีเจ้าตุ๊กตาทานุกิครับ
Yeah!
ตอนนี้เดี๋ยวเราสองคนขอชื่นชมกับผลงานระบายสีทานุกิของเราก่อนนะครับแต่รับรองว่าช่วงหน้าเรายังมีสถานที่ที่น่าสนใจของเมืองชิงะที่จะไปตะลุยกันอีกเพียบเลยครับ
Holiday Japan. Holiday Japan.
พาตะลุยญี่ปุ่นโดย องค์การส่งเสริมการท่องเที่ยวแห่งประเทศญี่ปุ่น พ่อน้องชายและสกอตของพี่ตอนนี้พี่จะพามาเยี่ยมชมนะฮะบ้านไม้สไตล์ญี่ปุ่นสไตล์เก่าๆนะฮะแถวย่านนี้แต่ว่าก็ต้อนรับนะฮะคนหน้าใหม่อย่างพวกเราที่แวะเวียนเข้ามาตลอด
ครับพี่ ครับ ใช่แล้วครับ ไม่ใช่หน้าใหม่อย่างเดียวด้วยนะฮะ เป็นน่ารักด้วยอ่ะ
น้องล้อก็ไม่งั้นป่ะเดี๋ยวพี่พาไปชมบรรยากาศแถวนี้กันกับย่านฮัจิมังครับ ตอนนี้พามาถึง คลองฮัจิมัง หรือเรียกว่าฮัจิมังโบริโบริแปลว่าคลองนะครับ
ครับ
ขอบอกว่าสไตล์แถวเนี้ยเป็นสไตล์ญี่ปุ่นโบราณ และเป็นสไตล์ที่คลาสสิกมากใน ช่วงเวลาประมาณเดือนเมษายนเนี่ยจะสวยงามมาก เพราะว่าสองฝั่งคลองนะจะเต็มไปด้วยต้นซากุระโอ้โหเบ่งบานออกดอกสวยงามมาก
ทำไมฮะ
ตอนนี้ถึงเวลาที่ผมจะพาน้องชายลายสก๊อตของผมนะฮะมาอีกหนึ่งสถานที่
ครับ
นั่นก็คือคลับฮาริเอะนั่นเอง ที่คลับฮาริเอะแห่งนี้นะครับก็เป็นคาเฟ่เก๋ๆที่เต็มไปด้วยขนมหวานหน้าตาน่าทานเต็มไปหมดเลยละครับคุณผู้ชม เล่นเอาเราสองคนเนี่ยเลือกกันไม่ถูกเลย แต่เมนูเด็ดที่ใครมาที่นี่ก็ห้ามพลาดครับ ก็คือขนมบามคูเฮงครับ พุทธสึคุดาไซ แปลว่าน้องเป็กขอสอง
<laughs> มันหอมมากเลยพี่เป็กอยากกินแล้วอ่ะ
อ่ะก็ไปหาที่กินกันหรือว่าขึ้นไปนั่งกินข้างบนไหมเป็น
ได้ครับพี่เป็ก
coffee shop ปะ
โอเคไปไปไป
บามคูเฮงขนมหน้าตาเก๋ๆของที่นี่ โดยตัวบามคูเฮงเนี่ยจริงๆแล้วเป็นขนมของประเทศเยอรมันครับ ซึ่งพอกลายมาเป็นขนมขึ้นชื่อของญี่ปุ่นก็แน่นอนว่ามันต้องมีรสชาติที่อร่อย และเป็นเอกลักษณ์แตกต่างออกไปอย่างแน่นอน
อืม
ครั้งแรกกับบามคูเฮง เลยบอกคุณผู้ชมซิว่ารสชาติบามคูเฮงเป็นไง
คุณผู้ชมครับ นี่คือความสุดยอดบนโลกมนุษย์ครับ
ไอ้ยา
อร่อยมากอยากให้ทุกคนได้มาลองกินมันแบบ มันหวานนะฮะแล้วมันก็นุ่มลิ้นพี่เป็กแล้วกินเข้าไปมันเหมือนละมุนแล้วก็ละลายในปากอ่ะ
ไอ้ยา
มันขนาดนั้นเลยยิ่งได้จิบวิปครีมนิดๆ
อ่ะ
โอ้วิปครีมก็รสชาติดี
นอกจากขนมอร่อยๆของที่คลับฮาริเอะแห่งนี้แล้ว ในเรื่องของเครื่องดื่มก็เก๋ไม่แพ้ที่ไหน โดยเฉพาะกาแฟของที่นี่ที่มีการทำลาเต้อาร์ตที่สวยงาม โดยมีรางวัลระดับโลกนะฮะอย่าง The World Latte Art Championship ปี 2010 เป็นประกันเลยครับ นุ่มจริงด้วย รสชาติกาแฟนุ่มแล้วก็มีแบบ กลิ่นกาแฟมันจะมากกว่านมนะ มันจะเป็นแบบขมนุ่ม ไม่ใช่ขมบาด ตอนนี้อิ่มท้องแล้ว
ครับ
ต้องใช้พลังใจพลังกายแล้วเนี้ย
เฮ้ย
ใจกับกายต้องรวมเป็นหนึ่ง
ครับ
รู้จักโคงะไหมโคงะไม่ใช่วัวพันหนึ่งแต่จะเป็นอะไรเดี๋ยวพาไปทำตามพี่ก่อนนะ แล้วพี่พาไปถึงที่เลย นิ้วซ้อนกัน รวมพลังและจิตใจอยู่ที่ปลายนิ้ว ดึงพลังกายและพลังใจลงมาตรงนี้ กลางอก พร้อมไหม
โอเค
1 2 3 ครับโอ้โห นี่ไง สิ่งที่พี่จะพามา
เราอยู่
ร่ำเรียนวิชานินจาพวกเราโพส ในญี่ปุ่นนั้นมีสำนักนินจาที่มีชื่อเสียงที่สุดอยู่2สำนักด้วยกัน นั่นก็คือสำนักอิงะที่เมืองมิเอะที่เคยไปมาแล้วนะครับ และสำนักโคงะที่เมืองชิงะแห่งนี้ ซึ่งชาวญี่ปุ่นและก็ชาวไทยที่ชื่นชอบเรื่องนินจาเนี่ยคงคุ้นเคยเป็นอย่างดี และมาถึงสำนักนินจาโคงะหนึ่งในสำนักนินจาที่มีชื่อเสียงมากๆของญี่ปุ่นขนาดนี้ เห็นที่เราสองคนคงต้องขอฝึกวิชานินจากันสักหน่อยแล้วล่ะครับ ว่าแล้วเราก็เริ่มต้นการใช้อาวุธฉบับนินจากันเลยดีกว่า อย่างดาวกระจาย ลองมาดูกันซิว่าฝีมือของเราสองคนจะเป็นยังไง ดูสิพี่
โอเค
แรงมันต้องพอดี
ก้าวขาให้ลุก
องศาต้องได้ ตั้งขาแบบนี้แล้วลงไปจุดนี้
ครับ เห็นไหมฮะ มันคือวิชา
และอีกหนึ่งวิชาของเหล่านินจาที่เราเคยเห็นกันในการ์ตูนหรือในหนังก็คือวิชาตัวเบา ที่นินจาสามารถเดินบนน้ำราวกับแมงมุมที่สามารถเดินบนน้ำได้ ว่าแล้วเราสองคนก็ต้องขอลองฝึกวิชากันสักหน่อยแล้วล่ะครับ
เสร็จเพ่เสร็จเพ่ เสร็จเพ่อย่าไปเสร็จเพ่ มันยากไหมเสร็จเพ่ เสร็จเพ่
<laughs> เป็นไงบ้างครับกับบ้านนินจาของเราสองคนพอจะสอบผ่านไหมครับ แต่ฝึกอย่างจริงจังไปนิดนะ ตอนนี้เนี่ยท้องเริ่มร้องแล้วครับ เราสองคนก็เลยขอตัวไปหาอะไรทานแบบนินจาก่อนแล้วกันครับ ตอนนี้ท้องมันเริ่มหิว
มันเริ่มหิวแล้ว
มันเรียกร้องฉะนั้นเราใช้วิชานินจาเสกอาหารของนินจามาให้พวกเราได้ทานกัน
ยังไม่ได้สอนท่าผมเลย
เนอะ อ้าวทำท่าเดิม
อ๋อโอเค
แล้วฝึกมานะ แล้วให้มันตกอยู่ในมือเรา 1 2 3
ฮึบโอ้โห
และนี่ก็คือนินจาเบอร์เกอร์เบอร์เกอร์สไตล์นินจาญี่ปุ่น ที่ใช้ข้าวแทนขนมปังให้รสชาติที่อร่อยสไตล์ญี่ปุ่น ที่เชื่อว่าน่าจะถูกปากคนไทยหลายคนเลยละครับ
อิทาดากิมัสผมจะกินแล้วนะครับ1 2 3
รสชาติก็อร่อยครับ แล้วก็ข้าวเหนียวเนี่ย มีการเอาไปย่างด้วยนิดนึงทำให้แบบ มันติดกันเนี่ยมันไม่ร่วนอ่ะ
ครับผมแล้วตัวไก่ข้างในเนี่ยนะฮะกินไปจะได้รสชาติของมายองเนสนิดๆแล้วมันแบบมันลงตัวพี่เป็ก
เอาเป็นว่า ตอนนี้
ครับ
เราได้ลิ้มลองเบอร์เกอร์นินจาแล้วก็ถือว่าเป็นครั้งแรกในชีวิตนะที่ได้ลองเพราะว่าไหนๆเราก็มาที่หมู่บ้านนินจาโคงะทั้งทีถ้างั้นเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อดีกว่ากับ
ครับผม
Holiday Japan ครับ
Holiday Japan.
พาตะลุยญี่ปุ่นโดย Japan Airlines ตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดชิงะอยู่เหมือนเดิมนะครับ ของกินขึ้นชื่อของที่นี่เนี่ยก็คือเนื้อวัวโอมินั่นเอง เราก็เลยมาที่ที่มาของความอร่อยเลย ที่ไหนครับเร็ว
ที่ฟาร์มวัวโอมิโอกากิครับ
มาเดี๋ยวไปดูซิว่าที่มาของความอร่อยเนี่ยแต่ละขั้นตอนทำยังไงถึงได้เนื้อสุดแสนอร่อยครับ
ไปดูกันเลย
เอาละครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับเจ้าของฟาร์มแล้วนะฮะ คุณโอกายามะนั่นเองฮะคนนี้ชื่อว่า
こんにちは
มาอย่างแรกที่เราอยากรู้มากๆเลยนะฮะ
ครับ
เนื้อที่มันสุดแสนอร่อยเนี่ยเลี้ยงดูอย่างไรมันถึงได้เนื้อสุดแสนอร่อยแบบนั้น
まあ、水と、それから餌にはやっぱり、
และจุดเด่นในการเลี้ยงวัวเนื้อโอมิเนี่ยก็คือการให้ทานอาหารดีๆ อย่างน้ำแร่จากเทือกเขาซึซึกะนะครับที่อุดมไปด้วยแร่ธาตุต่างๆ มากมาย ซึ่งเป็นประโยชน์แก่ร่างกายของวัวทำให้เนื้อของวัวโอมิมีรสชาติที่ดีนั่นเองครับและอีกสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจเกี่ยวกับอาหารวัวโอมินะครับนั่นก็คือการนำกากเบียร์หรือว่ายีสต์ที่ใช้ในการหมักเบียร์มาผสมเป็นอาหารวัวโอมิ ซึ่งแตกต่างจากฟาร์มอื่นๆนะครับที่อาจจะให้วัวเนี่ยดื่มเบียร์โดยตรง ซึ่งนี่ก็เป็นเอกลักษณ์ที่ทำให้เนื้อวัวโอมิของที่นี่เนี่ยมีรสชาติอร่อยแตกต่างจากที่อื่นนั่นเองครับ โอ้โห ได้ความรู้เต็มๆเลยว่าเลี้ยงวัวยังไงให้เนื้อออกมาอร่อยๆนะฮะ มันต้องผ่านขั้นตอนความละเอียดนะของการเลี้ยงดูมาเยอะทีเดียว
ผมว่าที่เหลืออย่างเดียวที่ขาดเนี่ยนะคืออะไรรู้ไหม
อะไร
ขาดการลองกินไงพี่แป๊ก
อย่างนี้มันต้องไปลองกินกัน
ไปเลยไม่ไหวแล้ว
แต่ไหนๆเนี่ยก็มาถึงแหล่งแล้วใช่ไหมครับคุณผู้ชม จะทานนิดๆหน่อยๆ มันก็คงกระไรอยู่เดี๋ยวมันไม่จุใจ วันนี้เราสองคนเลยขอจัดเต็มครับกับ 4 อันดับสุดยอดเมนูเนื้อโอมิขายดีของร้านโอกากิเรสเตอรองในแบบฉบับ Holiday Japan กันครับ อันดับ 4 ได้แก่สุกี้ยากิครับเนื้อโอมิในรูปแบบของสุกี้ยากินะครับก็จะให้รสชาติสไตล์ญี่ปุ่นนะพร้อมผักแล้วก็เครื่องเคียงนะครับรวมถึงไข่ดิบนะฮะจะช่วยเพิ่มรสชาติของเนื้อโอมิให้กลมกล่อมขึ้นแล้วก็อร่อยขึ้นเป็นเท่าตัวเลยละครับ
ผมเคยกินนะซุกิยากิที่เมืองไทยที่เป็นเนื้ออย่างเงี้ยมันไม่อร่อยแบบเนี้ยอันนี้พูดจริงเลย
เพราะอะไรเนื้อญี่ปุ่นเหรอ
มันหวานแล้วก็อาจจะเป็นด้วยสูตรด้วยอะไรเขา
หวานนะ ซอสของเขาอะดิ
แล้วพอมาจุ่มกับไข่ดิบมันลงตัวแบบ
ใช่ไหม อันดับ 3 ได้แก่ ยากินิคุครับผม นั่นก็คือเนื้อโอมิย่างบนกระทะร้อนนั่นเอง เมื่อไขมันจากเนื้อโอมินะครับละลายออกมา มันจะส่งกลิ่นหอมเรียกน้ำลายของเราได้เป็นอย่างดีเลยล่ะครับ
คือรู้สึกได้เลยว่าแบบ มันนะครับมันแทรกไปอยู่ในเนื้อพอกัดไปอ่ะ
โอ้โห
มันเหมือนละลายไปด้วยกันจริงๆคุณลองลองแล้วคุณจะรู้
ไอ้ อ่ะ
ว่าสวรรค์มีอยู่จริง
ได้ โอ้โหมากินปุ๊บถึงสวรรค์เลย
ใช่ครับ
ต้องลองซะแล้วฮะเนื้อโอมิเอซีในสไตล์ยากินิคุ อันดับที่ 2 ได้แก่ชาบูชาบูครับเนื้อโอมิที่ลวกลงไปในหม้อต้มที่ทำจากกระดาษกับมนต์วิเศษชาบูชาบูชาบูจิ้มกับซอสเปรี้ยวสไตล์ญี่ปุ่นให้รสชาติที่อร่อยอย่าบอกใครเลยละครับ เป็นไงรสชาติอ่ะพี่ถามเลยรสชาติมันแตกต่างจากซุกี้ยากิกับยากินิกุยังไงไม่ได้ลองมาแล้ว
มันแตกต่างมันคนละแบบเลย อันนี้มันเป็นสไตล์ของการลวกเป็นการต้มอะนะฮะ มันก็จะได้เนื้อที่นุ่มๆ แล้วก็เหมือนละลายไปทีเดียวในปากคือรึบเหมือนกลืนได้เลยจริงๆแทบไม่ต้องเคี้ยวเลยครับ
เห็นไหม และอันดับที่ 1 ได้แก่สเต็กเนื้อโอมิครับเมนูเนื้อโอมิเนี่ยให้รสชาติที่ผสมผสานความเป็นตะวันออกและความเป็นญี่ปุ่นอย่างลงตัวด้วยรสชาติและความสุกของเนื้อที่พอเหมาะทำให้รสชาติของเนื้อโอมิมีความอร่อยแบบสุดๆจนครองแชมป์สุดยอดเมนูเนื้อโอมิขายดีไปในที่สุดครับ
อร่อย
อร่อย พูดได้ว่าอยากร้องเป็นวัวโอมิเลยอ่ะวันนี้เราเห็นอ่ะ
ว่า ร้องยังไงฮะ
มอมอมอเอาอีก
อยากกินอีก
อ่ะ เป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชม4อันดับสุดยอดเมนูเนื้อโอมิ ยั่วน้ำลายเรียกน้ำย่อยจนอยากจะออกไปกินเมนูเนื้อกันเลยใช่ไหมครับโหเขาบอกว่าเป็กได้ลองแล้วมันอร่อยจริงๆครับเกินคำบรรยายถ้าอยากจะมาลองก็มาลองกันที่ญี่ปุ่นเองละกันนะครับตอนนี้เราได้ทานสุดยอดของอร่อยกันไปแล้วเราสองคนก็ขอไปเช็คอินกันที่โรงแรมโอสึปรินโฮเทลกันก่อนโรงแรมนี้ location เยี่ยมว่าแล้วเดี๋ยวเราสองคนเนี่ยขอออกไปชิลๆกับบรรยากาศสวยๆกันแถวนี้หน่อยดีกว่านะครับ วันนี้หลากประสบการณ์ที่พาน้องเลโอโซเซ่มาเที่ยวประเทศญี่ปุ่นวันนี้เปิดประสบการณ์ใหม่ๆกับทริปพิเศษจาก
ครับ
Holiday Japan รู้สึกยังไงบ้างครับ
รู้สึกดีมากครับ แล้วก็รู้สึกสนุกมากนะครับ คือผมเป็นคนหนึ่งที่น่าจะคิดเหมือนหลาย ๆ คนว่าถ้าสมมติมาเที่ยวประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเราน่าจะนึกถึงการช้อปปิ้ง
ครับ
นึกถึงอะไรที่มันทันสมัยแบบไฮเทคอะไรเงี้ยนะฮะแล้วก็ไม่ค่อยมีใครหรอกที่จะนึกถึงว่าประเทศญี่ปุ่นเนี่ยมีแหล่งสถานที่ท่องเที่ยวตามธรรมชาติที่มันงดงามขนาดนี้
ใช่แล้ว
แล้วพอได้มากับ Holiday Japan นะฮะก็รู้สึกว่ามันเต็มที่เต็มอิ่มแล้วมันแบบได้ไปทุกซอกทุกมุมจริง ๆ ได้ไปรู้ลึกรู้จริงอ่ะเนี่ยออกว่าคือถ้าไม่ได้มากับรายการนี้คงไม่ได้มาเปิดประสบการณ์แบบนี้พี่เป็ก
และที่สำคัญนะครับต้องขอขอบคุณบริษัท J Plan Holiday สายการบิน Japan Airlines และองค์การส่งเสริมการท่องเที่ยวแห่งประเทศญี่ปุ่นมากครับขอบคุณครับสำหรับวันนี้ต้องลาครับลา you love love you นะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ